จะเกิดอะไรขึ้นถ้านักชกเหรียญทองโอลิมปิกต้องปะทะคารมกับพี่ตูนบริบักลำบากถึงอาตุยต้องออกโรงเป็นกรรมการ
เฮ้ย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  หน้าเป็นสิหน้าผ่าตัด เดี๋ยวหน้าผ่าตัดหน้าผ่าผูกนี่ไงไปแบบนี้ไง ผมบอกแล้วอย่าเล่นกันแบบนี้
ติดตามได้ในนักคิดตะลุยอาเซียน อาเซียน Together พฤหัสบดีที่ 6 พฤศจิกายนนี้ เวลา 6 โมงเย็น
นะ บะหมี่ร้อนๆแบบนี้ถ้าใส่ไข่ต้มด้วยทั้งอิ่มทั้งอร่อยเลยนะ สูตรเนี่ย
เคล็ดลับความอร่อยค่ะ ไข่ต้มที่เซเว่นอีเลฟเว่นกับบะหมี่ถ้วย อิ่มเลย
ไปเซเว่นกัน
ไข่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นกินกับอะไรก็อร่อย
Royal Total Repair 5 สูตรปรับปรุงใหม่ด้วย LAK 1000 แทรกซึมล้ำลึกถึงแกนผม สู่ผมสวยเจิดจรัส
5 ปัญหาผมเสียจัดการได้ในหนึ่งเดียว
พิเศษฟรีสแตมป์มูลค่า 15 บาท ถึง 25 พฤศจิกายนนี้
สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เกี๊ยวหมูน้ำตรา CP
โอ้โห ทำให้ตอนนี้ครับสีแดงกลับมานำเป็น9-5 ครับ อ้าวมาต่อที่ข้อ 3 เลยดีกว่านะครับมาดูกันครับไม่ต้องไปไหนไกลครับเรียนรู้คนอื่นแล้วก็ต้องมาสนุกกันต่อในข้อที่ 3 ไปกันที่ประเทศไทยนี่แหละครับ
บุกตะลุยราชอาณาจักรไทยวันนี้ พี่ไอน์สไตน์จะพาน้องๆไปเยือนอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีครับอำเภอที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองสามหมอกดินแดนสามวัฒนธรรม เพราะมีความหลากหลายทางเชื้อชาติและวัฒนธรรม ทั้งไทย มอญและกะเหรี่ยง อาศัยอยู่รวมกัน โอบล้อมไปด้วยสายน้ำขุนเขาและผืนป่าอุดมสมบูรณ์ มีแม่น้ำซองกาเลียไหลจากต้นกำเนิดในประเทศเมียนมาพาดผ่านอำเภอสังขละบุรี หล่อเลี้ยงผู้คนสองฟากฝั่งแม่น้ำครับ แม่น้ำซองกาเลียแบ่งอำเภอสังขละบุรีออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งแรกคือตัวอำเภอ มีสถานที่ราชการและที่พักสำหรับนักท่องเที่ยว ส่วนใหญ่จะเป็นคนไทย พูดภาษาไทย ส่วนอีกฝั่งเป็นหมู่บ้านชาวมอญที่ตั้งรกรากมานานเกือบ100 ปี ตั้งแต่สงครามรวมประเทศพม่าเป็นปึกแผ่น ชาวมอญมาละแหม่งและมอญในแถบพม่าก็พากันอพยพมาตั้งบ้านเรือนที่สังขละบุรี รวมถึงที่เพิ่งอพยพเข้ามาใหม่ ซึ่งชาวมอญที่นี่ยังคงมีวิถีชีวิตแบบเรียบง่าย ปลูกผัก ทำประมง ค้าขาย รับจ้าง ผู้หญิงนิยมนุ่งผ้าสิ้น ประแป้งพม่า แก้มสีเหลืองนวล เทินของไว้บนศีรษะ เรียกว่าใครที่ชื่นชอบธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบชาวบ้าน สังขบุรี คืออีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ วันนี้พี่ไอน์สไตน์ตื่นเช้าจึงมีโอกาสได้ข้ามฝั่งไปตักบาตรที่หมู่บ้านมอญเป็นการใส่บาตรที่เป็นระเบียบมากๆ มีทั้งชาวมอญและนักท่องเที่ยวพร้อมใจกันนุ่งผ้าซิ่นแบบมอญต่อคิวรอตักบาตรที่พื้นถนนหน้าบ้าน ยืนเรียงกันเป็นแถวเรียบร้อยเลยนะครับ หลังจากตักบาตรเสร็จแล้วก็เดินชมรอบๆหมู่บ้านต่อ ซึ่งอาคารบ้านเรือนของชาวมอญที่นี่จะมีหลากหลายแบบครับ มีทั้งบ้านไม้ไผ่สานแบบโบราณ บ้านไม้ บ้านปูน ครึ่งปูน ครึ่งไม้ก็มี แต่ที่น่าแปลกคือบ้านเกือบทุกหลังจะมีส่วนหนึ่งที่ยื่นออกมาจากตัวบ้าน ตกแต่งสวยงามแตกต่างกันไป เห็นแล้วก็ชวนให้สงสัยจริง ๆ ครับว่า ส่วนที่ยื่นออกมาจากตัวบ้านมอญลักษณะคล้ายหน้าต่างแบบนี้คืออะไร
เอาละสิครับสังเกตแต่ละบ้านเขาจะมีส่วนนี้ยื่นออกมาด้วย
ที่บ้าน
คิดว่าเขายื่นออกมาไว้ใช้ทำอะไรจะเป็นประโยชน์หรือความเชื่อคิดครับ
พระหรือเปล่า
ตอบได้ตอบได้
ข้อสุดท้ายแล้วครับ
อะไรอีกอะไรอีกเขามันใสถูกปะ
เดียวครับ
อะไรอีก อ๋อใช่เป็นแบบแต่มันเหมือนวางอะไรอยู่ ค่ะ
มาดูสีน้ำเงินกันครับ
หนูคิดว่าเขาเอาไว้เก็บกระดูกพวกกระดูกคนตายค่ะ เพราะว่าเห็นไหมว่าจะแบบว่าหันหน้าไปทางทิศตะวันตกอะค่ะ เป็นทิศ
เราเห็นแล้วครับว่ามันอยู่ตะวันตก
อ้าว ก็มันอยู่ทางขวา
ไม่ เพราะว่าเห็นว่าอยู่หน้าบ้านแล้วบ้านส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ ประตูบ้านจะอยู่ทางทิศตะวันตกเพื่อไปเป็นช่องรับลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แพรล่ะคะ
แพรคิดว่าอันนี้อาจจะมองต่างกับน้องนะคะคือเราคิดว่าเป็นหิ้งพระ
หิ้งพระ ตรงกันข้ามเลยนะ
ตรงกันข้ามไว้บูชาค่ะอันนี้อาจจะเป็นความเชื่อของชาวมอญว่าเวลาจะเซ่นไหว้หรือกราบไหว้ พระหรือว่าตามความเชื่อของเขาอะค่ะก็อาจจะมีการทำหิ้งพระที่อยู่ออกมานอกชานบ้านเพื่อเป็นการแบบเหมือนให้ช่องว่างไว้ว่าไม่ได้อยู่ในตัวบ้านนะแต่ก็ยังแต่เราก็เคารพแล้วก็กราบไหว้เป็นการแบบให้เกียรติ
ให้ความสำคัญ
ให้ความสำคัญค่ะ
เพราะเป็นพื้นที่เฉพาะขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ
สีแดง
ครับ
ร้อนครับมา
สีแดงครับใครก่อนครับ
คิดว่าน่าจะเอาไว้เป็นตู้เก็บของครับ
ตู้เก็บของใช่ไหม
ตู้เก็บของนะ
ครับ
ไม่ใช่ตู้กับข้าวนะ
ไม่ใช่
เก็บของเก็บอะไรเก็บอะไร
ก็ ไว้เก็บของที่แบบของเก่าๆที่ไม่ใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เก็บไว้
ของโบราณ
ครับ
พิเศษหน่อย
ครับ
พี่รอแล้วครับ
ครับผมคิดว่าน่าจะเป็นศาลพระภูมิครับ เพราะว่าดูจากลักษณะดูมันไม่ธรรมดาแล้วก็ดูรู้สึกว่า อาจจะเป็นเขาเรียกว่าศาสนาของเขาครับอาจจะเป็นลักษณะของศาลพระภูมิเนี่ยอาจจะอยู่ตรงบริเวณแบบบ้านแบบนี้เลย
ศาลพระภูมิเนี่ยคือการ
ใช่ครับเอาไว้ เป็นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าที่เจ้าทาง
เทพ
ชายเทพต่างๆที่เขานับถือ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง
ใช่ครับ
พี่เติ้ลครับ
ผมว่าเป็นเครื่องบ่งบอกฐานะของทางบ้าน ถ้าบ้านไหนมีฐานะหน่อย ก็จะเป็น กรอบออกมาสวยๆ ใช้กระจกสีสันที่ดูราคาแพง ถ้าบ้านไหนมีอาชีพเป็นชาวประมงหรือว่าเป็นเกษตรกรรม ก็น่าจะเป็นเหมือนกับหิ้งออกมาธรรมดาธรรมดาแล้วก็ ใช้กระจกธรรมดาธรรมดาติด
คือเหมือนกับถ้าใครที่บ้านตรงนี้มันสวย พิถีพิถันหน่อย
ครับ
บ้านนี้
รวย
มีเงินรวย
ใช่ประมาณนั้น
ก็
บางบ้านรวยมากๆก็สร้างใหญ่เลยสร้างใหญ่ปิดบ้านไว้แล้วบ้านตัวเองแค่เนี้ย
ไม่มันมีหลายๆขนาดนะพี่ เมื่อกี้
มันก็ดูต่างกันนะมีสีของกระจกที่แตกต่างกันมาลองฟังพี่แจ็คกันต่อ
สำหรับพี่นะพี่ว่าไม่เกี่ยวจะบ้านรวยหรือบ้านจนมันไม่เกี่ยวจะไปต่อเติมเพิ่มมันไม่ใช่เลยผมต้องบอกเลยว่าผมมีสิ่งของนี่คือว่า
ไม่ใช่
เอาไปแล้ว
เอาไปวางรวมมันก็หยิบผิดดิ ดูสิเนี่ยทรงก็ไม่เหมือนกันมันหยิบผิด
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับน้องๆที่น้องๆเกิดมามีส่วนถูกนะฮะก็คือหิ้งพระครับน้องๆเพื่อจะได้เป็นสิริมงคลน้องๆเชื่อพี่คือหิ้งพระครับ
ข้อ B ครับหิ้งพระง่ายๆเลยบ้านเราเนี่ยก็เป็นหิ้งคล้ายๆกับตัวทีนะฮะแล้วก็ติดไว้ที่ผนังแล้วก็บูชา
ถูกต้องครับ
แต่ของเขาเนี่ยไม่ได้ติดผนังแต่เขาตอกผนังออกไป แล้วก็เติมออกไปเข้าไป กลายเป็นที่วางพระหรือเป็นหิ้งพระ
ไม่ใช่หรอกเขายังเป็นแบบว่าพื้นเพของชาวไทยเชื้อสายมอญ
ใช่ครับ
ก็ยังมีความแบบว่าเขายังนับถือพุทธผีปีศาจอยู่ครับเขาบอกว่า ห้องอันนี้เขาเปรียบเสมือนแบบว่าเป็นห้องเก็บของสำหรับบรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้ว ของรักของห่วงที่เขามีอยู่เขาจะมาเก็บไว้ตรงนี้นะครับเนี่ยฮะเขาจะมีห่อผ้าขาวแบบนี้ครับไปวางไว้นะครับในผ้าขาวนี้ก็จะมีของมากมายนะครับอย่างเช่น นะฮะก็คือเป็นผ้าขาวม้านะครับเนี่ยผ้าขาวม้า
สำหรับคนตาย
ไม่ใช่หรอกสำหรับคนเป็นเอาไปใส่ไว้นะครับเนี่ยก็คือของที่เซ่นไหว้นะครับแล้วก็มีผ้าขาวหนึ่งผืนแบบนี้ครับเป็นผ้าขาว
นี่คือเครื่องเซ่นไหว้เลยนะ
ใช่ฮะแล้วก็มีผ้าแดงเขาก็มีความเชื่อว่าอันนี้เป็นของบรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปมีอีกครับผม
คืออะไรเห็นบอกเป็นอะไร
นี่ฮะ หม้อ
คืออะไรครับพี่
อ๋อ
เนี่ยหม้อ
เอามากินสุกี้
ใช่ฮะชาวมอญก็จะมีความเชื่อว่าถ้าต้มสุกี้กินที่บ้านนะครับ เนี่ยเสียของหมดอันนี้ของมงคล โอ้ หม้อสุกี้มันก็เหมือนแหละครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นหม้อดิน
เป็นหม้อดิน
เป็นหม้อที่มีความ
ข้างในใส่อะไรครับพี่
ข้างในก็ใส่พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูด ก็ใส่พวกข้าวตอกดอกไม้ข้าวสารอะไรเนี่ยอาหารแห้งอะไรเงี้ยฮะก็เนี่ยจะมีเม็ดข้าวสารเงี้ยใส่ลงไปด้วยข้าวตอกดอกไม้อะไรเงี้ยเป็นของมงคลแล้วก็ใส่
ข้าวสารอะไรเมื่อกี้หยิบมาสิ
ข้าวสารโลโซ หรือข้าวสารเสกข้าวสารปลุกเสกนะครับเขาเสกหลับแล้วก็ต้องไปปลุกก็ต้องใช้ข้าวสารเนี่ยเขาเรียกข้าวสารปลุกเสก
ครับ
โดนตัวใครก็จะร้อง
คือจะบอกว่าเป็นพื้นที่ที่มีไว้ให้กับ บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
หรือวิญญาณต่างๆเพราะเขาอาจจะ
ถูกต้องที่เขานับถือฮะ ไปอยู่ตรงนี้เลยครับ
ไม่มาทำร้ายเรา
ถูกต้องฮะ
แยกกันอยู่
คนละส่วนกัน
อ้าวล่ะครับ
คุณอยู่ในบริเวณบ้านแต่ว่าคุณติดบ้านอย่างเดียวไม่เข้าบ้าน
อ่ะเอครับคุณเติ้ลพี่เติ้ลบอกมาว่าเป็นเครื่องบอกฐานะ B หิ้งพระนะฮะพี่แจ็คยืนยันมา ส่วนข้อ C ครับหน้าต่างผีเอาละสิ
หน้าต่างผีครับเด็ก
จะเป็น A B หรือว่า C ครับคิดดีๆนะครับข้อสุดท้ายนะครับ
หิ้งพระ
คะแนนคูณ2นะครับ กดครับ
ไม่บอกพี่เลยว่ามีอะไรบ้าง
มาดูกันครับว่า ทีมสีน้ำเงินกับทีมสีแดงครับในข้อนี้ทั้งสองทีมเลือกข้อใดครับ น้ำเงินใครเลือกพี่แจ็คครับ สองคน สองคนนะ สีแดง มาคนเดียวเลย ทำไมคิดว่าเป็นพี่แจ็ค
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย นี่เป็นไอดอลเลยเหรอ เลือกพี่แจ็คเลย
อะไรหน้าตาพี่หรือว่าอะไรนิสัยหรืออะไร
อะไรนะน้องที่แนะนำนะกลับไปตัดแว่นซะ ตัดแว่นหนูมีปัญหาเกี่ยวกับสายตาลูก
มาดูกันนะครับ ว่าที่นี่เขายื่นออกมาส่วนนี้ไว้เพื่อ
ดี
อยากบอกว่า ผลออกมานะครับ อึ้งแน่ๆนะฮะ และพื้นที่ส่วนที่ยื่นออกมานะครับ ของชาวมอญจากบ้านต่างๆไว้เพื่อ อึ้งฮะ
คะแนนจากข้อนี้คือการตัดสินชี้ขาดทีมไหนจะอยู่ทีมไหนจะไปช่วงหน้ารู้กันครับ